โอ้โหพี่น้องดูต้นนี้ ไม่มีใบแม้แต่นิดเดียวเลย อันนี้คือต้นมะกอกป่านะ หลังจากที่ เขาออกดอก นะ ตอนนี้ เริ่มติดลูกกันแล้วนะโอ้โหลูกดกมากๆเลยนะ ลูกเล็กๆนู่นฮะนะ เนี่ย ที่เห็นเป็นตุ่มๆเล็กๆนี่คือลูกของเขาทั้งนั้นเลยนะ เยอะมากๆเลย ในสวนป่าของโรงพยาบาลสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์
ช่องจิตในสารพี ท่านจะได้เรียนรู้กับเรื่องราวที่หลากหลายไปกับน้าเล็ก อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนการลงคลิปใหม่ๆ
สวัสดีครับวันนี้น้าเล็กพาเดินเลาะชมไม้ในสวนกันนะเลาะริมรั้วริมสวนมาชม ไม้ในสวนของโรงพยาบาลสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์นะ ต้นที่เห็นอยู่ข้างหน้านี่คือต้นมะกอกป่านะก็ถือว่าเป็น ไม้ป่าที่ ถือว่าน่าปลูกเลยนะน่าปลูกมากนะ เพราะว่าประโยชน์การใช้สอยของเขาเนี่ยถือว่าเยอะจริงๆใบยอดเขาก็สามารถที่จะเอาไปเป็น ผักนะ จิ้มลาบจิ้มก้อยจิ้มส้มตำกินกับ น้ำพริกอะไรเนี่ยได้ถือว่าได้ดีเลยอร่อยเลยนะ ส่วนผลของเขาเนี่ยก็ ตั้งแต่ผลอ่อนยันผลแก่นะผลสุก นะก็สามารถที่จะเอาไปใช้ประโยชน์ได้เลยนะ ไม่ว่าจะเป็นการ ตำกับน้ำพริกนะน้ำพริกกุ้งน้ำพริกปลาป่นนะ น้ำพริกปลาร้า หรือว่า เอาไปใช้ในการ ตำกับส้มตำนะถือว่ารสเด็ดเลยตำส้มตำไม่ว่าตำถั่วตำ แตงนะ ตำมะละกอเนี่ย ถือว่าเด็ดมากๆนะฮะนะ วันนี้น้าเล็กก็พามา เลาะ ชมกันนะ ถึงแม้ว่า ช่วงนี้เขาจะ ไม่มีผลผลิตที่เรากินได้ นะอย่างน้อยเราก็รู้ว่า ต้นนี้ ติดผลละติดผลดกมากนะ ก็อีกประมาณสัก สองสาม เดือนเนี่ยเขาก็จะร่วงหล่นแถวนี้ละเราก็มาเก็บกัน นะ ซึ่ง น้าเล็กก็ชุดที่แล้วก็ยังเก็บเอาไปใช้ยังไม่หมดนะไป แช่ช่องฟรีซไว้นะ เพราะนั้นนี่แหละความอุดมสมบูรณ์ของ ไม้ในสวนของโรงพยาบาลสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์นะ ส่วนคนที่อยากจะได้เอาไปปลูกนะมันก็สามารถที่จะเพาะเมล็ดได้แต่น้าเล็กก็ยังไม่เคยเพาะเมล็ด แต่ ที่ทำก็คือการปักชำนะตัดกิ่งเอากิ่งขนาดสัก เท่าแขนน่ะนะ ตัดเป็นท่อนประมาณสักฟุตหนึ่งเอาชำชำ โอ้โหถือว่าได้ผลดีในเรื่องของการ ติดใบติดยอดสามารถที่จะเอาใบเอายอดนี่ไป ใช้กินได้เลยนะ ส่วนการที่จะเราอยากจะได้เป็นผลติดแบบนี้ ต้องเพาะเมล็ดดีกว่านะเพราะรากเขาจะได้อย่างลึก นะ นี่ฮะ ถือว่า ดกมากเลยปีนี้นะ เดี๋ยวเรามารอลุ้นกันในช่วงที่ ผลเขาสุกแล้วเขาร่วงแล้วว่าจะ มาทันคนอื่นเขาหรือเปล่านะเพราะว่า <laughs> มีคนจ้องกันเยอะนะที่นี่นะไม่ว่าจะเป็นคนสวนแม่บ้านหรือคนที่มาออกกำลังกาย ใครมีโอกาสก็ เก็บได้เลยเราไม่ได้ว่ากันนะแล้วแต่ใครมาก่อนมาหลังแค่นั้นเอง อาสำหรับคลิปนี้นะเล็กก็เก็บมาฝากกันเพียงเท่านี้ครับผมสวัสดีครับ